รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการ inforlife TV กับผมกาก้านวินยาศรีสัปดาห์นี้กาก้าจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไปชมอะไร เดี๋ยวกาก้าจะพาท่านผู้ชมไปครับสำหรับสัปดาห์นี้กาก้าก็จะไปกับ Mitsubishi Triton ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่ขับขี่สะดวกสบายใช้งานได้ทั้งในเมืองและก็ถนนลุยๆคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ออโต้สำหรับการใช้งานสัปดาห์นี้ เดี๋ยวเราไปติดตามครับว่ากาก้าจะพาท่านผู้ชมไปดูอะไรมันๆกับกาก้าครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่ง ท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX4 Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง 30 มิถุนายน 2564
Live the Ranger Life.
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive. Be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
ช่วง สปอตไลน์
Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship ceases from now on. Please don't talk about me when I'm gone. Oh, honey, though our friendship.
สวัสดีครับตอนนี้เราพาเพื่อนๆกันมาอยู่ในงานอะไรครับพี่พัม
ช้าง Classic Car
ครับผม
Revival 2021 ครับผม
ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วสำหรับงานนี้
เป็นปีที่ 2 แล้วครับผม
ปีที่สอง
เป็นปีที่ 2 แล้วโอ้โหคึกคักตื่นเต้นกว่าเดิมไหม
ครับ มาผมมันกว่าเดิมมากเมื่อปีที่แล้วผมก็มา
โอ้โห เพราะปีที่แล้วโอมก็มา
สุดยอด
เป็นยังไง
ปีนี้มันกว่า
โอ้โห มันกว่าเพราะกิจกรรมเราเยอะกว่าเดิมเยอะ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 
ปีนี้มันกว่า ครับ ลองไล่ให้ดูบ้างพี่พามมีอะไรมั่ง
เดิมที circuit เนี่ยเรามีอยู่แล้ว
ใช่
นะครับ circuit เราไม่ต้องพูดถึงนะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูอะไรพวกนั้นอ่ะเป็นพื้นฐานไปละ
circuit พาเลท พื้นฐาน
นะครับ ตอนนั้นไอ้ circuit พาเลท
ครับ
ที่รถเยอะๆเนี่ยโอ้โหเป็นแบบว่าพันคันอ่ะ
ครับ อืม
ใช่ไหมครับ อันนั้นคือตอนนั้นมันเป็นคือ basic พื้นฐานของเราแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าปีนี้เราเพิ่มมากิจกรรม
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ในงานอะไรครับ
ช้าง Classic Car Revival
ที่สำคัญตอนนี้ยังเป็นเช้าของวันอาทิตย์นะครับ
ครับ
แต่เรามีกิจกรรมซ้อนกิจกรรม ตอนนี้เราอยู่ในงาน Car and Coffee สัญจร
ปีที่แล้วไม่มี
ไม่มี
อ่า
Car and Coffee เราเคยไปงาน Car and Coffee ไหม
ครับ
ที่กรุงเทพเป็นไงบ้าง ตื่นเต้น
ตื่นเต้นสนุก
โอ้โห เพราะนั้นคือครั้งนี้ Car and Coffee เขามา พบปะ FC ภาคอีสาน
อ่า
FC บุรีรัมย์
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สร้างสีสันยามเช้าตั้งแต่6โมงเช้าเลย
ครับ
นะครับ กิจกรรมหลังสนามมีอะไรอีก
อืม
มี drag ครับผม
มี drag ครับ
วิ่งแน่เช้ายันเย็น
เช้าเย็นเย็นสนุกมากเมื่อวานตอนเย็นนี่ผมดูโคตรมันเลย
คุณมาเลยคุณจับคู่กันมาคุณโอ้โหโคตรมันเลยนะ
ครับ
โอเค เหมือนกันเลยเหมือนขนาดนี้แบบว่าเอ้ย
ครับ
โอมบอกโอ้พี่พัมเราไป
ครับ
drag กันสักรอบหนึ่งไหม
อ่า
พี่เลนซ้ายผมเลนขวา
อ่า
ไป
จับกันเลย
จับคู่กันไป
แล้วไม่ใช่ว่าต้องรถที่แบบสูสีกันด้วยนะคือรถที่เราแบบเฮ้ยมันวิ่งด้วยกันได้ด้วยเหรอวะ
ไปเล่นสนุกกัน ไม่จำเป็น โอ้โห ตรงสนามทั้ง drag ทั้ง gymkhana นะครับวันนี้เราได้
ครับ
ความเอื้อเฟื้อ
ครับ
นะครับจาก PS Jeep ผู้แทนจำหน่ายรถจี๊ป
ครับ อ่า
มีรถจี๊ปมาให้เรา test drive
ครับ
ทั้ง gymkhana ทั้ง drag สนุก
สนุก
มีมินิไฟฟ้ามินิไฟฟ้านะ
ครับ ชั่วโมงนี้
โอเคชั่วโมงนี้ราคาดีที่สุด
ครับ
แรงที่สุด
ครับ
ดูแลง่ายที่สุด
ใช่
มา ให้คุณลองถึง 4 คัน
โอ้โห
ไม่ต้องมาแบบอุ้ยพี่คิวนานไหมครับ
ครับ ถ้าคันเดียวนี่คิวยาวถึงเชียงใหม่เลยนะเนี่ย <laughs> ครับ
4 คัน คันเดียวคิวยาวแต่นี่ 4 คัน
สี่คัน
เต็มเหนียว
ไปกันแบบโฟโฟเลยไม่ต้องเครียด
โฟโฟเลยลองตรงนี้ไม่พอ
ครับ
ผมอยากไปลอง drag ได้ไหม
นะ
ผมอยากเอามินิไฟฟ้าไป drag ได้ไหม
จัดไปพี่เมื่อวานเห็นแล้วโคตรมัน
จัดไป จัดไป
ครับ
เนี่ย โอ้โห ครบ
ประโยคสุดท้ายให้พี่พามโฆษณาชวนมางานปีหน้า
อย่างนี้ครับ อยากจะบอกว่างานนี้ ไม่ใช่งานของคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่งานของผม
ครับ
ไม่ใช่งานของสนามแต่เป็นงานของพวกเราคนที่ชอบรถ
ครับ ครับ อ่ะ คนที่ชอบรถนะ
คนที่ชอบรถไม่ได้เจาะจงว่ารถคลาสสิกรถโบราณรถใหม่รถเก่าซุปเปอร์คาร์ไม่ใช่
คือไม่ใช่ว่าคุณต้องมีคลาสสิก คือขอให้คุณชอบรถมาก็มีความสุขแน่นอน
ขอคุณ แค่ชอบรถ
ครับ
รถที่นี่มีรถทุกประเภท
อืม
แค่มาเดินถ่ายรูปก็สวยแล้ว
ครับ
มาเดินถ่ายรูปก็สวยแล้วนะ
ใช่ใช่ใช่
ผมขอแค่อย่างเดียวคือ มาตรการความปลอดภัย
ครับ Social Distancing
ตรวจ social distancing
ครับตรวจ ATK ก่อนเข้ามา
ตรวจ ATK ก่อนเข้างานนะครับ
ครับ ใส่หน้ากาก
ใส่หน้ากากคือยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับว่าตรงจุดตรวจ
อ่า
ATK เนี่ยตอนนี้เราใช้เจ้าหน้าที่ full scale เลยนะ เยอะมากแต่ว่าคือคนก็มาเยอะเหมือนกันอาจจะเสียเวลารอสักนิดนึง
คนก็มาเยอะ นิดนึงนิดนึง
นะครับแต่ว่าพอเข้ามาแล้วเนี่ยอย่างน้อยเรามั่นใจเราสบายใจว่าเราอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัย
ก็มาเผื่อมาตั้งแต่วันศุกร์ก็สนุกแล้ว
ผมมาตั้งแต่วันพุธ
น่ะโอ้โห <laughs> รีบรีบโอเค
ครับผม
ก็เจอกันปีหน้ากับช้าง
ครับ
Classic Car Revival 2022 นะครับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
22 โอเค ขอบคุณครับ
แนะนำรถหน่อยครับผม
สวัสดีครับผมอาร์มอัครรัตน์ครับ
ครับ
ผมมากับรถ Liftback T71 ครับ
อ่าฮะ
ครับ
ปีอะไร
ปี 81 ครับ
ปี81
เป็นเครื่อง 1 UZ FE Supercharge
อือหือ
ครับ เกียร์ Sequential
ครับผม
แล้วก็เป็น body part custom ทั้งคัน
ครับ
ครับ
มาร่วมงานนี้เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
เป็นปีที่ 7 แล้วครับ
ปีที่7 แล้ว
ปีนี้ปีที่ 7 แล้ว
story กับงานนี้เป็นไงมั่ง
ก็จริงๆผมมาตอนปีแรกแล้วก็อีก
ครับ
6 ปีไม่ได้มาเลยเพราะว่ารถยังทำอยู่ทำยังไม่เสร็จ
ไม่ได้มาเลย อ่า
ครับ แล้วก็เร่งทำจนให้มันเสร็จให้มันทันในปีนี้ครับ
ครับ อืม
แล้วซึ่งมันยังไม่สมบูรณ์ครับ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
แล้วปีนี้เนี่ยมาปีนี้เนี่ยคาดหวังที่จะมาร่วมกิจกรรมอะไรบ้าง
จริงๆแล้วผมมาสนุกอย่างเดียวก็มาร่วมมาเจอเพื่อนฝูงมาเจอพี่ๆน้องๆทุกคนแล้วก็
ครับ
ได้ลง track ด้วยครับ
อืม
ครับ
ได้ลงไปพาเลทอย่างเงี้ยนะ
ใช่ได้ลงไปพาหรือไม่ครับผมสมัครลง
ลงไป
track เลยใช่ครับลงวิ่งคือครับใช่ครับ
ลงไปลงไปวิ่งแข่งเลยนะ จับเวลานะแล้วก็เดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรที่จะร่วมอีกครับผม
ใช่ ก็เดี๋ยวมี drag มี gymkhana ที่อยากเข้าอยู่เหมือนกันครับในปีนี้ครับ
ครับผมแล้วถ้าอยากจะบอกเพื่อนๆที่ดู รายการนี้อยู่เนี่ยว่าปีหน้าถ้าจะมาเนี่ยยังไงบ้าง
ก็ มาได้เลยครับมาชมหรือเอารถมา ได้เลยก็คืออยู่นี่มีรถสวยๆเยอะแล้วทุกคนก็
ครับ
มาได้เลยครับมาได้เลยเชิญชวนให้มาได้ทุกคันครับมาได้ทุกแบบใช่ครับ
ครับมาได้ทุกคัน ไม่ใช่ว่าจะต้องแบบแต่งเต็ม
ใช่ครับใช่ครับ
มาเดิมๆก็ได้
ใช่ครับเดิมๆยิ่งสวยครับใช่ครับ
นะครับมา เดิมๆยิ่งสวยนะแต่ว่าถ้าชอบแต่งก็สนุกเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX4 Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง 30 มิถุนายน 2564
Live the Ranger life.
Life is full of connectivity, waiting for your creativity. Let's get started and drive, be yourself, live your life, move to see what the world can give. I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you. Ooh, I wanna drive on the way, that's cool. Give me a vibe, make it meaningful. 'Cause every moment belongs to me and belongs to you.
The City Hatchback for whatever moves me.
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่อะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับพี่เก่งครับจากที่ไหนครับพี่เก่ง
พี่เก่งครับสวัสดีครับ CD Custom Work ครับ
CD Custom Work อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ขอนแก่นครับ
อยู่ที่ขอนแก่น ปกติ CD Custom Work เนี่ยเป็นยังไงทำรถอะไรยังไงบ้าง
ก็คือพวกผมจะทำเป็นอู่แบบ private garage อะก็คือผมกับน้องชายจะทำรถของตัวเองเป็นหลักครับ
ครับ
แล้วก็มีรถเพื่อนฝูงก็ด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ครับ แล้ว story กับงานช้างคลาสสิกคาร์เนี่ยเป็นยังไงกับงานนี้
จริงๆแล้วผมปีที่แล้วผม
ปีที่แล้วมา
มางานนี้ แต่ว่าผมมาด้วยรถธรรมดาผมมาดูลาดเลาก่อน
ครับ
แล้วก็ผมดูแล้วเสร็จปุ๊บผมกลับไปบอกน้องชายว่าเฮ้ยเราไม่ได้เราต้องมา
ไฟลุกเลย ไม่ได้ละอยู่ไม่ได้ละ
เราต้องกลับไปเตรียมรถไปเตรียมอะไรให้มันพร้อม
ครับ
ก็รอว่าวันที่เขาประกาศว่างานจะเริ่มเมื่อไหร่ก็คือรอครับผม
อืม ครับ ก็ปีนี้เอารถมาทั้งหมดกี่คัน
ผมเอามาทั้งหมด 14 คันครับ
14 คัน
ใช่ครับ 14 คัน
ยกใส่เทรลเลอร์ยกใส่มาเลย
ใช่ครับแล้วก็มีเพื่อนที่มาจากเชียงใหม่ด้วยครับที่ลากมาใช่ฮะ
อ่าฮะ ครับครับ แล้วก็อ่ะแนะนำคันนี้หน่อยเป็นยังไงบ้างครับ
คันนี้เป็น Volk Beetle ครับ
ครับผม
ก็คือที่บ้านเราเรียกรถเต่า
รถเต่าโฟกเต่า
เราก็มา modify ทั้งคันทำ
ครับ
roll bar ทำเครื่องติดเทอร์โบ
ครับ
ทำใส่ถุงลม
อืม
ครับผม
จัดเต็มเลยนะ เต็มเลยนะ
จัดเต็มครับทุกระบบ
แล้วเห็นมีถังอะไรแอบๆอยู่ข้างในด้วยเนี่ย
ก็เป็นถังลมครับ
ถังลมนะครับ
ถังลมใช่ฮะ
แล้วก็คันนี้อะครับพี่เป็นไงครับ
คันนี้จะเป็น hot rod ครับ
Hot rod
แต่ว่าถ้าเกิดเป็นรถโฟล์กเนี่ยเขาจะเรียก Folk rod
อ่า
ใช่ฮะแล้วก็คือเราก็มาเป็นรถเต่าปี 1961 อันนี้เราก็มาตัด body ย่นลงมา แล้วก็ทำระบบกันสะเทือนใหม่ติดเทอร์โบเหมือนกันครับ
ครับ คือมันโดดเด่นมากเลยอ่ะเห็นแบบเห็นนี่หลุดมาจากเป็นรถประกอบในเรื่องแมดแม็กหรือเปล่าวะ
<laughs> ครับผมก็อารมณ์ประมาณอย่างนั้นครับมันจะมีแบบกลิ่นอายของความดิบๆหน่อยแล้วก็ custom ครับผม
นะ ครับ อือฮึ แล้วก็แรงไหมคันนี้
แรงครับคันนี้ 2,000 ซีซีครับ
2,000 ซีซี
ใช่ครับคันนี้ 2,400
2,400อันนี้ขยายจาก
ใช่
1,600 เป็น 2,400 อันนี้จาก
ใช่ครับ
1,600 เป็น 2,000
คันนี้เป็นเครื่อง 2,000 เลยครับผม
เป็นเครื่อง 2,000 โอ้โหเครื่องของมันเลย
ใช่เป็นเครื่องของรถตู้โฟล์คสวาเกน T25 ครับ
ครับแล้วทำอะไรอีกมั่งจาก 2,000 ซีซี
ก็มา
step ไหน
ก็ติดเทอร์โบ
ติดเทอร์โบเข้าไป
เพิ่มแล้วก็เดิน header ใหม่แล้วก็ทำเป็นเครื่องเดิมใหม่มันเป็นเครื่องน้ำแล้วก็มาตัดห้องน้ำมันออกแล้วก็ทำเป็นระบบ
ครับ
air cooled
แล้วก็ในงานนี้เนี่ยมาร่วมกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ผมมาพาเลทแล้วก็มาในส่วนของ
ครับ
car club แล้วก็มาของ Car Coffee วันนี้ครับ
แล้วเดี๋ยววันนี้ลงพาเหรดอีกไหม
ใช่ครับ ลงอีกครับผมสนุกมาก
ครับสนุกมากโอเคครับ ชวนเพื่อนๆที่จะมาปีหน้าให้หน่อยครับผม
คือสำหรับเพื่อนๆที่มาปีหน้าก็คือห้ามพลาดเพราะว่าที่นี่มันผมมองว่ามันเปรียบเสมือนหอศิลป์ของคนเล่นรถอ่ะคือมันมาได้แสดงผลงานได้เจอ
ครับ
อะไรใหม่ๆเยอะแยะไปหมดครับแล้วก็มันทำให้
คน
ทุกคนได้ลงไปขี่ใน track อ่ะมันผมว่ามันหายาก
ครับ คนชอบรถเนี่ยมาดูอย่างเดียวก็เคิร์มแล้วนะ
ใช่ครับก็ปีที่แล้วผมมาดูอย่างเดียวเลย
เคิร์มเลยเคิร์มเลยต้องไปลากรถตัวเองมาเลย
ใช่ฮะ ใช่ต้องกลับไปเลยฮะ
ทนไม่ได้นะครับ
ใช่ฮะถูกต้องครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับเจอกันปีหน้าครับผมสวัสดีครับ
ได้ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันครับผม
ตอนนี้ผมอยู่กันกับบูธของจี๊ป ที่ไหนครับจี๊ปอะไรครับ
P&S Jeep ครับ
P&S Jeep นะครับ
ครับผม
วันนี้เอารถมาทั้งหมดกี่คันครับ
ทั้งหมด3พนอ3คันนะครับ
3 พนอ3คันรุ่นอะไรบ้าง
3จะมีหลักๆเลยนะฮะจะมี Gladiator คือพี่ใหญ่คนนี้เลย
อันนี้นะครับ
นะครับแล้วก็ Wrangler
Wrangler
เนี่ยเราจะมีทั้ง2ประตูและ4ประตู
ครับ
นะครับมีทั้งหมดมา3พนอ
3คัน
แล้ว
มาให้ทำอะไรบ้างในงานนี้
วันนี้เนี่ยจริงๆหลักๆเลยนะเราก็จะมาโชว์ก็คือเหมือนประชาสัมพันธ์ลูกค้าส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้ร่วมในขบวนพาเหรดนะฮะแล้วก็มีโอกาสได้
ครับ ครับ
test สมรรถนะ
ให้ทดลองขับได้ด้วย
ใช่ครับแล้วก็
ทั้งในลานจิมคาน่าใช่ไหม
มีลานจิมคาน่านะครับ
แล้วก็ลาน drag ที่ drag ด้วยนะครับ
ถูกต้องถูกต้องครับ
แล้วก็เอามาร่วมพาเหรดกับเขาด้วย
ถูกต้อง
นะครับ
นะฮะ
dealer นี้อยู่ที่ไหนครับศูนย์นี้
อยู่มีนบุรี
มีนบุรี
นิมิตใหม่ P&S Jeep
ครับผม
นะครับเป็นที่เดียวในประเทศนะครับพร้อมศูนย์บริการครับผม
ขอ คุณสมบัติของจี๊ปทั้ง3รุ่นนี้รวมๆแล้วขอสัก นาทีหนึ่ง
ครับผม
เล่ามา
จี๊ปเองเนี่ยบอกเลยว่าเดิมคือทุกคนจะเข้าใจว่าเป็นรถลุยๆ
ครับ ลุย
แต่ไหนแต่ไรมานะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย
ครับ ก็ลุยอยู่
ลุยได้เหมือนเดิมแต่เพิ่มความสะดวกสบาย
เพิ่มความหรูหรา
หรูหราอลังการนะครับ
ครับ
facility ความบันเทิงเทคโนโลยีจัดเต็ม
ครับ ทุกอย่าง
แต่ลุยได้เหมือนเดิม
ลุยได้เหมือนเดิม
ถ้าเปรียบเทียบแล้วง่ายๆเลยนะ
ครับ
เหมือนหนังสือประวัติศาสตร์แต่มีเนื้อหาเป็นเทคโนโลยีข้างในจบนี่คือจี๊ปปัจจุบัน
คือมันเป็นรถถังที่พร้อมทุกอย่าง
พร้อมทุกอย่างที่สำคัญ สำคัญที่สุดเลยนะคือประหยัดขึ้น
ครับ ประหยัด
เทคโนโลยีเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าเดิมๆเนี่ยหลายคนเขาคุ้นกับดีเซลบ้านเรา
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วเป็นเบนซิน
เป็น เอาเทอร์โบเข้ามาช่วยไง นะครับก็เลยเหมือนกับว่าประหยัดขึ้น performance มากขึ้นแรงม้ามากขึ้น
ประหยัดที่ว่าประหยัดเนี่ยกี่กิโลลิตรโดยเฉลี่ย
ภาพเก่านะบอกเลยนะภาพเก่าเนี่ย
ภาพเก่า
4-5 โลลิตรใช่ไหม
ลืมมันไป
ตอนนี้บวกเข้าไปอีกเท่าตัวได้ประมาณ10 โล 10เชื่อไหม
10 โลลิตร เอา ขับมาจากกรุงเทพมาบุรีรัมย์เนี่ยประมาณ10 โลลิตรเลยเหรอ
ประมาณครับแต่ต้องล็อกความเร็วนะอย่าคือ
โอเคนะ เอาพอดีพอดี
ก็อยู่ที่ประมาณ100อันนี้ก็คือตามกายภาพรถ
ครับ ครับ
นะครับ
ความพิเศษของเขา
ตัวจี๊ปเองเนี่ยผมบอกเลยว่าปัจจุบันนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะใช้ในชีวิตประจำวันละ
ครับ
ความพิเศษของจี๊ปคืออะไรฮะหนึ่งคือมีความ proud
อ่า
นะฮะคือทุกคนเวลาขับเฮ้ยเราขับ
โอ้โห
รถเด็กเล่นในตำนานคือมันผสมผสานช่วงเวลา
ครับ ครับ
มีลูกค้าหลายคนครับพาลูกมาลูกรู้จัก
มันข้ามกาลเวลามา
ถูกต้องตั้งแต่คุณลูกถึงคุณพ่อ
ครับ
รู้จักคันนี้หมดมีช่วงเวลาร่วมกัน
อืม
นี่คือเสน่ห์ของจี๊ปที่หลายๆแบรนด์เชื่อว่า
อืม
จะแตกต่างออกไป
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรา
โอเค
custom มันได้จะสังเกตนะครับว่าหลังคานี่เราถอดคือสนุกสนานนะเขา
ถอดได้ สนุกสนานเขาได้
ยังสนุกสนานกับเขาอยู่
โอเคพบกับจี๊ปในงานนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวงานต่อไปไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวโอ้มีอีกหลายงานเลยครับเดี๋ยวติดตามกันต่อไป
หลายงานเลยนะ หลายงานเจอจี๊ปก็มาทักคุณโอ๊ตได้นะครับกับศูนย์ไหนศูนย์ไหนศูนย์ไหน
ยินดีครับ P&S Jeep นิมิตใหม่นะครับ
โอเคครับวันนี้ลาไปก่อนครับผมขอบคุณมากคร
ครับผมขอบคุณคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ตอนนี้ผมอยู่กันที่พิทในส่วนของกลุ่มของมินินะครับ
ครับครับผม
แนะนำตัวหน่อยครับผม
ผมชื่ออุ้ยครับ จากกลุ่ม Mini Family Club Thailand ครับผม
ครับ Mini Family Club Thailand นี่รอบนี้มาร่วมกี่คันประมาณ
ประมาณเกือบ 20 คันครับผม
20 คันแล้วก็เห็นแต่งชุดนี่คือลงมาขับด้วย
ลงขับด้วยครับผม
คันนี้
คันนี้ครับผม
เลยเป็นยังไงมาขับคันนี้ปีอะไร
ก็ป
รุ่นอะไรปีอะไร
ีเป็น Austin Clubman ครับผม
ครับ
ปีประมาณ 1964 ครับผม
1964โอ้
ครับ
ปีนี้ปี 2021 มี50-60
ครับผม
ปี
ครับผม
ครับแล้วก็ที่เอาลงคันนี้มาลงมาขับเนี่ยในเดี๋ยวลงไป time attack ใช่ไหมครับจับเวลา
ครับผม
คิดเวลาไว้ของตัวเองเคยมี record ที่นี่ไหม
มี record ครับ ปีที่แล้ววิ่งอยู่2นาที20ครับ
ปีนี้คิดว่า
ปีนี้ขอให้ได้เท่าเดิมก่อนครับ เพราะว่าที่วิ่งมา
ขอเท่าเดิมก่อนนะ
2-3 วันนี้ได้
ครับ
2:21 ครับ
ตอนนี้รถพร้อมเลยสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์กว่าปีที่แล้วไหม
พร้อมครับผม สมบูรณ์กว่าปีที่แล้วครับผม
งั้นก็น่าจะได้เวลาที่ดีกว่า
คิดว่าจะได้ครับ รอบบ่ายนี้ครับผม
นะครับ ครับแล้วก็ ปีที่แล้วก็มา
มาครับผม
ปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยเทียบแล้วเป็นยังไงบ้างครับกับการมาร่วมกิจกรรม
ดีครับ ปีนี้ดีรถเยอะครับผมอากาศดีครับผม
เยอะกว่า อากาศดีปีที่แล้วร้อนกว่านี้เนาะ
ร้อนกว่านี้ครับ ปีนี้ต้องใส่ชุดตลอดครับพี่
ต้องใส่ไม่งั้นหนาว
ใช่ครับพี่รถมาเยอะครับผม
นะครับ ครับขอโทษนะอันนี้มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
มาจากกรุงเทพครับพี่
มาจากกรุงเทพสไลด์มา
สไลด์มาเลยครับผม
นะครับแล้วก็ อยากให้ชวนเพื่อนๆว่าถ้าอยากจะมางานเนี้ยปีหน้า ต้องยังไงบ้าง
สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นนักขับก็ตาม เป็นนักขับก็ตามครับก็
ครับ
ก็รถสมบูรณ์ก็มาได้ครับเพราะว่า มันก็วิ่งกันปลอดภัยครับไม่ได้สนามมันเป็นสนามมาตรฐานระดับโลกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่มีรถ
มือใหม่ก็ได้
ไม่มีรถมาดู
ไม่มีรถก็มาได้ครับเนี่ยก็ลงทะเบียน ATK ถ้ายังมีโควิดอยู่ก็ที่นี่เขามาตรการยอดเยี่ยม
เข้มข้นนะ
เข้มข้นครับก็เดินเข้ามาในพิษชมได้ครับ ละแวกใกล้เคียงก็มาได้ครับ
ชมได้ถามได้
ใช่ครับใช่ครับ
ขูดหาเลข
ได้เลยครับมามีกิจกรรมเยอะครับ
ครับ
ในนี้เขาเตรียมไว้เยอะสนุกครับพา
อันนี้นอกจากวิ่งในสนามนี้คันนี้ไปลงกิจกรรมอะไรอื่นอีกไหมครับ
พาลูกอะไรมาได้ มี
gymkhana
gymkhana ครับผมมี gymkhana ครับก็มีร่วม มีร่วมพี่เขาร่วมเราร่วมหมดครับผม
วันนี้มี drag
มี drag ก็ไปครับไปหมดครับครับผม
ไปอีก ไปหมดนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะครับว่า ปีนี้จะได้เวลาดีขึ้นหรือเปล่า เอาใจช่วยนะครับ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค้นพบเส้นทางใหม่ที่ท้าทายกว่า ด้วยขุมพลังแกร่ง 2.3 ลิตร twin turbo พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ ใหม่นิสสันนาวาร่ากล้าเพื่อคนแกร่งท้าพิสูจน์ความแกร่งที่โชว์รูมทั่วประเทศ
ก้าวข้ามทุกความท้าทายในแบบคุณ New Ford Ranger FX4 Max รับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถึง 30 มิถุนายน 2564
Live the Ranger Life.
ช่วง Hot News
ครับก็สำหรับการจัดการแข่งขัน ORBRIC Superbike นะครับในปี 2021 เนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าเราจัดขึ้นท่ามกลางโควิดนะครับสถานการณ์โควิดที่จริงๆต้องเรียนว่าปีนี้เนี่ยในต้นปีเนี่ยเรามีตัวเลขผู้ติดเชื้อที่สูงกว่าปีที่แล้วนะครับสถานการณ์ในเมืองไทยเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากมากขึ้นต่อการจัดการแข่งขันนะครับแต่ว่ายังโชคดีที่ช่วงครึ่งปีหลังขึ้นมาเนี่ยสถานการณ์เริ่มเปิดมากขึ้นนะครับเรื่องมาตรการผ่อนคลายของภาครัฐต่างๆเนี่ยมีมากขึ้นนะครับก็ทำให้เราเนี่ยกลับมาจัดการแข่งขันได้นะครับแต่ถึงแม้ว่าจะ กลับมาจัดการแข่งขันได้นะครับแต่ก็มีสิ่งที่เป็นเรื่องเรียกว่าเป็นระเบียบนะครับแล้วก็เป็นสิ่งเป็นข้อปฏิบัติที่เราต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับปีนี้เองเนี่ยเรื่องของการรักษาระยะห่างต่างๆก็ยังต้องมีมากขึ้นแล้วก็อย่างปีนี้เองเนี่ยเราก็บังคับให้ทุกคนที่ร่วมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมแข่งนักแข่งสื่อมวลชนต่างๆผู้สนับสนุนต่างๆนะครับก็ต้องมีการตรวจ ATK ก่อนเข้าสนามนะครับก็ทำให้การจัดการแข่งขันเนี่ยมีความยากมากขึ้นแต่สุดท้ายเนี่ยเราก็ด้วยความร่วมมือนะครับของทุกภาคส่วนทั้งสาธารณสุขเองนักแข่งทีมแข่งเองนะครับพี่ๆสื่อมวลชนเองก็ทำให้การจัดการแข่งขันเนี่ยออกมาได้สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ราบเรียบมากขึ้นนะครับซึ่งปีนี้เองเนี่ย เกมการแข่งขันที่เข้มขึ้นมากด้วยนะครับก็ทำให้เกมเนี่ยผมเรียกว่าปีนี้เนี่ยสนุกไม่แพ้ปีที่แล้วนะครับเข้มข้นมากๆครับก็สำหรับการแข่งขัน ORBRIC Superbike นะครับอย่างที่ทราบว่าเราเนี่ยพยายามพัฒนาให้การแข่งขันเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นการแข่งขันแต่ในประเทศนะครับเราหนึ่งเนี่ยเราตั้งใจอยู่แล้วเรามีการถ่ายทอดสดไปยังประเทศเพื่อนบ้านนะครับมีถ่ายทอดสดไปยังทั้งประเทศลาวกัมพูชาและประเทศพม่านะครับก็ตรงนี้เองเนี่ยทำให้การ รับรู้ของการแข่งขันเนี่ยมากขึ้นและปีนี้เราจะเห็นว่าเรามีนักแข่งในสนามสุดท้ายนะครับเดินทางมาจากประเทศเกาหลีหรือว่ามาจากอีกซีกโลกเดินทางมาจากอเมริกาเพื่อมาแข่งขันที่ ORBRIC Superbike ประเทศไทยนะฮะตรงนี้เองผมมองว่ามันทำให้เห็นแล้วก็เป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่ารายการเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับนะครับจากต่างประเทศซึ่งปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์โควิดดีขึ้นมาตรการภาครัฐคลี่คลายมากขึ้นนะครับเราก็จะเปิดเป็น Race International แบบเต็มรูปแบบเหมือนที่เคยทำในปีผ่านๆมาเราก็จะเห็นนักแข่งนะครับจากทั้งเอเชียไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นมาเลเซีย นะครับอินโดนีเซียเดินทางเข้ามาแล้วเราก็คาดหวังว่าเราจะได้เห็นนักแข่งต่างชาติจากยุโรปก็ดีหรือจากอเมริกาก็ดีมาแข่งขันกันมากขึ้นนะครับก็อยากเชิญชวนนะครับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตแฟนๆ ORBRIC Superbike นะครับลองมารับชมที่สนามช้าง International Circuit รับรองว่าการมารับชมที่สนามเนี่ยความมันเต็มที่แน่นอนนะครับส่วน นักแข่งคนไหนหรือว่าทีมแข่งคนไหนเนี่ยอยากมาร่วมแข่งขันในรายการนี้นะครับจริงๆเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิดถ้าเกิดท่านเป็นนักแข่งท่านอยากมีทีมแข่งอยากมีรถแข่งจริงๆทีมแข่งในประเทศไทยเนี่ยพร้อมที่จะทำรถแข่งให้บริการอยู่แล้วนะครับลองหาติดต่อดูตามชื่อทีมต่างๆหรือว่าถ้าไม่ทราบเนี่ย จะติดต่อผ่านมาทาง Facebook ของช้างเซอร์กิตก็ได้นะครับช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์เรายินดีประสานให้กับท่านเนี่ยได้เจอกับทีมแข่งนะครับได้หารถแข่งแค่ลากกระเป๋ามาแข่งได้เลยนะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับหลังจากรับชมรายการ inforlife กันไปแล้วได้รับความบันเทิงและสาระดีๆจากทางรายการกันไปแล้วส่วนสัปดาห์หน้านั้นกาก้าจะมีอะไรมาฝากก็ต้องคอยติดตามนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงใจให้กับทีมงานทุกๆท่านของรายการของเราด้วยนะครับก็ฝากติดตามครับผลงานของ inforlife TV ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือจะเป็น เพจไม่ว่าจะเป็น TikTok รวมไปถึง YouTube ของ inforlife ที่สำคัญนะครับ Facebook ของนวินยาศรีก็ฝากเข้าไปเป็นกำลังใจกันนิดนึงแล้วก็รายการแข่งขันที่กาก้าที่ต้องแข่งขันก็ยังคงเหลืออีกเหมือนเดิมครับยังเหลืออีก3สนามที่จะต้องไปสู้กันไปดูกันครับว่า กาก้าจะลุ้นโพเดียมทุกสนามหรือเปล่ายังไงก็ฝากติดตามเชียร์กันด้วยส่วนสัปดาห์นี้กาก้าก็หมดเวลาลงอีกแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่ไปดูความมันๆครั้งต่อไปสัปดาห์หน้าทุกวันเสาร์เวลา 15.30 น.ถึง 16.00 น.ฝากติดตามด้วยนะครับทาง PSI สาระดีช่อง 99 เรามีนัดกันทุกเสาร์อาทิตย์สัปดาห์นี้ก็สวัสดีครับ